ละเจ้า อ่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้วางไหนน้องสุภาพมาเห็นหยัง
กินเกาเหลาครับ
เกาเหลาน้องเขาอยากเกาเหลาน้องเขามาเล่นน้ำน้องเขาเป็น FC ผมครับเบื้องรายการผมมาช่องผมมาละ แล้วก็เลี้ยงเกาเหลาอีกครับ ต่อจากคลิปนั่นที่พากินตำปลามื้อนั้นนะน้องเนาะ
ครับผม
กี่ก็มื้อนี้มาหน่อยคนหน่อยๆไม่คือเดี๋ยวมานั่งกินผู้เดียวมื้อนี้หมู่ประมาณนั้นมันบ่
แม่นครับ
หมู่หายหน้าไปไสมั้งได้เคยเห็นบักกันขี่รถมาอยู่
ก็ไปแล้วครับเขาขี่รถไปใส่บุ
เอาเลยกินเลย
อืม ไปถามกันด้วยครับ
เกาเหลาครับมื้อนี้เกาเหลา
โหครับ เออ
บอกเลยนะครับท่านผู้ชมครับเกาเหลาร้านนี้
อืม
วันนั้นเคยซื้อเทีย
อยู่บ้านนายอัน
ร้านคนในหมู่บ้านผมไปเปิดนะ
โอ้ยกูเห็นกูเรียกมึงอยู่มึงก็ไม่มาเนาะ
นี่ครับ
เราใส่กระหล่ำไว้เอาตรงนี้
ตอนมึงยังไอ้อันน่ะ
เอาใส่เครื่องปรุงก่อนเนาะ นั่นจะใส่เครื่องปรุงอยู่
มาเลยมาเลย
กินซ้ำนี่แล้วมันยังว่า นั่นไหน ใส่เครื่องปรุงเข้าไป ใส่พริกผงลงไป ตามด้วย น้ำส้ม สายชูเล็กน้อย นะครับ
เอาครับแซ่บ
เอากินเลยครับ
อือหือ ยอด
จักบาททำเนี่ย
50 บาท
50 บาท
นั่น
นี่ครับ สมุนไพรอย่างหนึ่งครับผม มะละครับ มะละ
อยู่บ้านนายอันนี่แหละ
นี่ครับ
มาเลย
ก๋วยเตี๋ยวร้านเนาะ
แต่เขากำลัง
ใส่ผักกะหล่ำเนี่ย
ยอด
อือฮึ
เยี่ยมครับเนี่ยครับเลือดหมู
นี่ครับน่องไก่ครับผม น่องไก่ น่องไก่ครับ ก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นเราเปิดมาหลายเดือนท่านไปกินแล้วเราเที่ย คนในบ้านเกิดผมเหรอเขาจะไปขายขายอยู่ต้นทางอยู่ติดถนน ตะกี้ก็จะขายในหมู่บ้านเขาจะมาขายที่หน้าเขาจะ ที่หน้าเขาจะติดถนนใหญ่พอดีนะครับเขาจะเลยขนมาขายอยู่ รอทางถนนใหญ่ นอกบ้านเขาจะ
เยี่ยมครับ สุดยอด นี่ครับตอน พาดตอนไก่ อร่อยมากเลย นี่ครับดูครับ
ว่ามักกินเกาเหลาอยู่บ่
มักอยู่ครับ
แสดงว่าพ่อแม่แสดงว่าพ่อตัวแม่ตัวจะมักเรื่อง
นั่นครับ
ไปถือ คนก็ตีไว้ดิ บอกผู้ชายมันตีตัว
นั่นครับ
มันรุ่นซ้ำตัวปะ
ม.2ครับ
โอ้ ตีแต่มึงช่วงบ่ายนะ
ครับ
มื้อนี้นะ
ครับ
เราตัวเป็นหยังบ่บัดนี้
หัวแตกครับ
หัวแตก
ครับ
ดิ
โอ้
มันก็เฮ็ดไปทั่วเลย คนในหมู่บ้านตัวนี้นะ
ว่าจะคือกันครับอยู่ไส
ดิ
เขาขี่รถมาเขาก็ตีเลย
หยังกูบ่ได้เฮ็ดผิดหยังเขา
ครับ
มันก็จังไรเหรอจุ่มหานี่ อยากพ้อหน้ามันเด้ บักมันตีตัวนี้ ก็ไอ้จัดการให้ นะครับตีนไก่ต้มเปื่อยๆเลย ซดน้ำ
มันแซ่บอยู่ติ
ฮะ
มันละกินกับอันนี้
ก็ถามว่าแซ่บบ่มันก็พอกินอยู่
มันบ่เคยกินเลย ไม่รู้เอ้าเอานี่
แล้วแต่คนมักเนาะ แล้วแต่คนมัก แต่ว่าอ้ายลงคลิปตอนเช้านี่แต่ว่าท่านเขาไปเบิ่งอยู่ติ
มึงแล้ว เบิ่งข้าวเดียวเพราะว่าเน็ตบ่ค่อยมี เดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่สิไปเบิ่งให้จบเลย กดไลค์พร้อม
เมื่อคืนนี่ดึกเดือกันมี FC มาหา อ้ายเอิ้น มาบักหลายเป็น10ๆคนไหมคนในบ้านหนองฮี
อ้า
แต่บ้านปากทางนี่แหละ
เขาขี่มอไซค์มาบ่
เงียนลังไหลมากแล้ว ซื้อหมูมาฝาก <laughs> หมูนึกว่าสิเป็นหมูเป็นโลเอาหมูสไลด์มาให้ครับพ่อพี่น้อง <laughs> ซื้อทั้งหางรถตาแต่ถุงแล้วตอนนี้ โอ้ย เมื่อไหร่เช้าเลยมาทอดกิน บ่ได้แช่ตู้เย็นบ่ได้แล้วอากาศมันเย็น
อิหยัง
นั่นละเนี่ยหมู
อ๋อ
เอาซิมมึงบ่ ก็เลยได้ทอดกินครับ
โอ้
ซุปหมูสไลด์ เห็นแล้วก็จะไปใส่ตาซ่าบูนะครับหมูกระทะเนาะ
แม่น
เอาไอ้เอามาทอดกินเลยเพราะมันเอามาน้อยๆมันเอามา ไม่ไอ้ในวันสิว่าเป็นโลนะมาซ้ำนี่ <laughs> ก็ว่าก็ดีอยู่วะ
อืม
รสชาติดีด้วย แต่มันก็บ่เยอะ
เขาถ่ายคลิปอยู่เขาถ่ายคลิปอยู่เขาถ่ายคลิปอยู่ แม่จับเรื่องนั่น เห็นน่ะอ๋อ
เรียบเลยครับ
เอา ไอ้ ละ
นะครับ
มากินน้ำที่เก่าเรา
กินเลยครับ บัวเขามาเล่นน้ำ
ได้ว่าน้ำตาลเนี่ย
ไปครับ
แซ่บบ่บุ๋มแซ่บบ่
แอบอยู่
ถ้ากินเป็นหมูก็ได้อยาก
no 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 ไม่เห็นนะคะ ป้าบอกว่ามาเอาชื่อเขาเนี่ย ร้านไหน ร้านอะไร ร้านเดี๋ยวทำเอง
นี่เป็นน้ำที่เข้มๆฮะ เดี๋ยว อ้วนเก่าเราอะ น้ำสีแบบก็ยังเล่าตุนนี่ ก็ยังเราเฮ็ดน้ำต้มน้ำซุปไก่ตุนนี่
น่า
เป็นน้ำสีน้ำตาลครับ น้ำซุป เนี่ยซุ่มวัยรุ่นซุ่มเนี่ยโทรมาดูอีดิ ถึงเอาอันเงี่ยหมูไม่อาย โทรมาจนรำคาญ <laughs> จน คนไทยบ้านจะคว้างครับ เดี๋ยวที่เป็น FC เอาเนี่ยหมูมาฝากมาขึ้น
ลูกที่ได้ไปบ่วันเสาร์
ไปใช่
เลี้ยงกันหมูกระทะ
หมูกระทะ
เพราะว่าให้ไปบ่
หมูกระทะ
ไอ้ ที่ว่าเจ้าสีเลี้ยงหมูกระทะเขาหน่อยไหม
ท่านสอไม่ยิ่งปุ่นอ่ะ
แม่น
ก็จะบ่ไปดอกบางทุ่ง ไอ้โทษทัดแล้วมาขวางเงินได้อีนั่น อีที่ FC นั่นแหละอีที่ไอ้ว่าสิส่วนไปเอาไปมาโทรมาขวางเงินได้ไหม
โอ้ยไปหาให้
ไอ้โทรไปไอ้ไปโอนมัน50 บาท โอนไป50 บาทซอยเหรียญซื้อ ทำบุญซื้อแหละ ขอเงินในจ้าพะนะ เมื่อไหร่ขอทายรวยอยู่ไอ้ส่วนไปว่าสิพาไปกินอยู่หาดเกียรติสองคนนี่ ไปทำมาบ่มีเวลาว่างอ่ะด้วย
บิดคม
แม่นนะ มีเวลาว่างแล้วความบอก
กินมันเหรอ
หนันมาถวาขวาเอาไหมกินไหม
ไม่กินบ่
เดี๋ยวกินเลยไอ้พอกินไอ้สิอิ่มเนาะ
แซ่บครับ
ว่า มีเวลาว่างมาบัดนี้มาขวา มาบอกว่าขวาเงินไอ้ไปซื้อกินได้ไหมโอนให้หนูเนี่ย50 บาทเท่านั้น มาถามไอ้ไหมอันนี้ไอ้เลยโอนให้มัน
กูเพิ่งลงนายอั๋น
ไอ้ก็ไอ้บนว่าไอ้เอาตัวไอ้โง่ตัวไอ้โอนให้มัน
มันบ่แม่นแล้วแบบนี้
แม่นบ่
โอนเงินให้ก็มันบ่แม่นหรอก
อืม
เขาตัวเลยนี่
เออแม่นน่ะเออ มาขวาเงินเนาะโอนเงินให้แน่ปัญญามาส่วนไปนั่งกินน้ำเขาสองคนบ่ไป ว่าบ่มีเวลาว่างท่าน ว่าว่างบ่ แต่มาขวาเงินได้ไอ้โอนเงินให้ไอ้เลยโอนมัน50 บาทหมู่บ้านน่ะมียิ่งอย่างนั้นล่ะไอ้ซุ่มพวก FC อะ
อร่อยครับ
ไม่ได้บอกง่ายที่มียิ่งเดี๋ยวเราเคยมาม่าตะกี้เนาะ ตะกี้ส่วนไปกินปั๊บไปเลย
หายอะไรวะ
ขายหน้ามึง
ไม่ขายอะไร
อืม คนก็ยังเขาจะบอกว่า มันรุ่นน้องอ้ายหลายปีซุ่ม FC ซึ่งบอกว่าเบิ่งช่องอ้ายมันก็รุ่นน้องอ้ายหลายปี อ้าย37ปีมันอายุแค่21 22อยู่พอดี17 18ส่วนหลาย
รถมันเป็นไร รถมันเป็นไร ลูกติด ลูกติด
น้องตัวก็เรียนอยู่ม.1แล้วบ่
ครับผม
ม.1ขึ้นม.1โอ้ม.1ครับเด้เนาะม.1
ลูกเดียว
เกี่ยงก็รอแซ่บมากครับผม
จบครับ ไปละ
กล้องอะไรวะ
ให้เบิ่งซื่อบ่กินดอก
เราเห็น
อันนี้
กล้องอะไรวะ
มันอาจยืนบ่ครับ